รถไฟในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีการประกาศหยุดเดินรถทั้ง 3 จังหวัดแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็เป็นผลให้รถไฟที่วิ่งมาจากกรุงเทพหยุดให้บริการสถานีสุดท้ายที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากที่จังหวัดยะลาได้มีการประกาศงดเดินรถทุกขบวนห้ามประชาชนเดินทางเข้าออกนะคะ โดยเมื่อวานนี้ที่สถานีรถไฟจังหวัดยะลาได้มีการแจ้งประกาศหยุดให้บริการรถไฟทั้งขาขึ้นขาล่องรถด่วนพิเศษทักษิณรถด่วนดีเซลรางรถเร็วที่วิ่งจากกรุงเทพยะลาหาดใหญ่สุไหงโกลกหาดใหญ่ยะลาค่ะ และก็ล่าสุดวันนี้นะคะบรรยากาศที่สถานีรถไฟก็หลังจากที่มีการประกาศหยุดให้บริการเดินรถทุกขบวน รวมไปถึงขบวนรถท้องถิ่นซึ่งเป็นรถธรรมดาค่ะที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารไปยังจังหวัดใกล้เคียง ก็มีการหยุดเดินรถทุกขบวนแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ขณะที่มีประชาชนบางส่วนซึ่งยังไม่ทราบนะคะว่ารถไฟได้หยุดให้บริการชั่วคราว เดินทางมาที่สถานีรถไฟค่ะ ซึ่งหลังจากทราบว่ามีการประกาศปิดนะคะ ในส่วนของการให้บริการโดยสารรถไฟเนี่ยก็ต่างผิดหวังแล้วค่ะ แล้วก็ต้องหันกลับไปใช้ในส่วนของการบริการรถในรูปแบบอื่นแทนค่ะ